กระจังหน้าชุดแต่งแต่งครบจบที่เราที่เดียว อันนี้คือดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แถมทั้งกระจังหน้าตัว X พาดแล้วก็ชุดแต่ง ตัวนี้ตรงเส้นตรงนี้ก็คือตรงนี้สามารถเลือกสีได้ค่ะ ว่าจะเอาสีขาว สีแดง สีเขียวสีเหลือง <laughs> อะไรก็ได้ได้หมดเลย แล้วก็ส่วนโลโก้กระจังหน้าก็เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าจะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวชุดแต่งก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะเลือกตัดกันก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้เราก็คือถอดกระจังหน้าแท้ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า X พาดกระจังหน้าตัวนี้ก็คือของแท้ค่ะ เราก็ให้ลูกค้ากลับไปด้วยในวันรับรถเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นใช้โปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันดีกว่าค่ะว่ามันจะสวยอลังการขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี Full แอล อี ดี ทั้งหมด ตัวนี้เป็น Xpander Cross เอช อี วี เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท สีสีเทาดำไม่เพิ่มค่าสีนะคะ ตัวนี้ก็จะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้เอาเบ้ามือจับแต่ปกติจะแถมให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในค่ะ ตัวนี้ของภายใน Xpander Cross เอช อี วี ก็จะสวยล้ำประมาณนี้เลย เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะดำแถบน้ำเงินนะคะ คอนโซลจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นตัว จี ที คอนโซลจะเป็นสีดำเบาะสีดำ เอ้ย คอนโซลจะเป็นสีน้ำตาลเบาะสีดำนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าไม่ได้ติดหน้าจอเพิ่มอะไรนะคะ ก็เป็นหน้าเป็นหน้าจอหน้าหน้าจอแท้ปกติ ก็จะมีบางคันที่ติดหน้าจอหน้าบ้าง หน้าจอหลังบ้างแล้วแต่ไป ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจบโปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็อันนี้ลูกค้าก็เลือกที่ไม่รับไม่รับเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ก็เน้นเป็นดอกเบี้ยลดลงไป ก็มีเซ็นเซอร์ให้ค่ะ ชุดแต่งด้านท้ายเป็นท่อเหลี่ยมค่ะ ตัวนี้ของ Sport Rider M นะคะ ก็เลือกได้เช่นเดียวกันว่าจะเอาท่อคู่หรือว่าท่อใบไม้ หรือว่าท่อเหลี่ยม แต่อันเนี้ยก็คือน่าจะเข้านะถ้าเป็นท่อตัวเนี้ยเข้าสุดแล้วสำหรับตัว Xpander Cross เท่าที่แต่งรถมา ก็หลักๆก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Xpander Cross เอช อี วี ใช่ไหมที่แพรแจ้งไป มันมีโปรดาวหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทด้วย ส่วนถ้าลูกค้าดาวเยอะมันจะมีโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบสอง งวด ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาได้เลยที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดของเรานะคะ ก็ถ้าสนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ย้ำอีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง โทรมาได้เลยค่ะ อยากได้รุ่นไหนมีครบทุกอย่างตามที่คุณขอเลย ยังไงเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่าจะแต่งคันไหนอีก บ๊ายบาย